สาม ข้อยากของการดูแลฝ้าอยู่ที่ตรงไหน ข้อแรกนะคะ เราเลี่ยงแสงแดดยาก แสงแดด แสง ยู วี หรือแม้แต่แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือเราใช้ทุกวัน เราโดนแสงแดดทุกวัน เลี่ยงยากค่ะ คนเป็นฝ้าก็จะมีตัวพวกนี้เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดฝ้าได้ง่าย ข้อที่สองนะคะ ความยากก็คือการทาครีมกันแดด ทำยังไงให้ทาได้ทุกวันสม่ำเสมอปริมาณที่ถูกต้องด้วย และต้องมั่นใจอีกว่ามันป้องกันผิวเราจากแสงแดดได้จริง มีประสิทธิภาพเต็มที่ อันนี้เราต้องเลือกนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก แล้ววิธีทาต้องทาให้เยอะพอ สอง ข้อนิ้วชี้แบบนี้ ก่อนออกแดดและทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงด้วย ฝ้าจึงจะจางค่ะ และข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของความเครียดนั่นเอง หลายคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ หรือแม้แต่นอนไม่หลับความเครียดก็ส่งผล มันควบคุมยาก แต่เราต้องพยายามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ที่กำลังดูแลฝ้า สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ อยากได้ชุดดูแลฝ้าดีๆ เห็นผลไม่มีสารไม่กัดลอกนะคะ ก็แนะนำของ KETHY ค่ะ ชุดนี้ สาม ชิ้น สนใจรีบทักซื้อเลยนะคะ